3.0 แค็ป ตัวตึงแดกน้ำมัน
อืม
<laughs>
มาบอกเป็นตานายเถอะได้
นะ FC ได้บอกว่าไอ้
ครับ
ผมอยาก บอกว่าหรือไอ้ทำไมเครื่อง 3,000 มันแดกน้ำมัน
อืม
ลูกค้าถาม
อืม
ก็เลยอ้ายก็เลยถามกลับว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ซื้อ 1.9 มันบรรทุกของหนักไม่ได้ครับพี่
อืม อืม
อ่ะ <laughs> ก็ 3.0 เขาทำมาเพื่อบรรทุกของแต่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อประหยัดน้ำมัน
ครับ
แนะนำ
อ่า
เติมน้ำ
เติมน้ำ
<laughs> ท่านอาจจะเครื่องอาจจะน็อกท่านอาจจะได้หมุนเยอะกว่าเดิม
อ่า เออ
นะมันก็กินน้ำมันเยอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคือเครื่อง
ครับ
3,000 ไง
อืม
เครื่องก็บอกอยู่ 1.9 กับ 3,000 3,000 ไม่ต้องกินน้ำมันกว่า 1.9 อยู่แล้ว
ครับ
แต่เขาเอาไปใส่งานมันก็ต้องซดน้ำมันเป็นธรรมดาครับพี่น้อง
แม่น
นะซดหลายใบ ซดกรอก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 
โอ้กินปานนั่นข่อยก็บ่ซื้อละอ้าย
<laughs> ถึงกับท่าน ซดน้ำมันขนาดไหน
ครับ
ถึงขนาดท่านต้องขายบ้านขายนา ขายที่ดินขายสมบัติพ่อแม่เพื่อมาเติมน้ำมัน
ครับ ครับ ปานนั่นเลยบ่อ้าย อันข่อยบ่เอาดีกว่า
<laughs> กินขนาดนั้น
ครับ
มันก็เกินไป
เอาแต่มันพอดีเลยอ้ายเอ้ย
ไม่ 20,000 โล ลูกค้าบอกว่ามันซดน้ำมันไง
ครับ
จะซื้อเครื่อง 1,900 กับบรรทุกของหนักก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
3,000 ก็กินน้ำมัน
ครับ
เลยถามว่าตกลงจะตกลงจะเอาอะไร
เอออยากได้อะไรจุดประสงค์
ก็ เอาไปบรรทุกของหนักไอพี่บรรทุกของหนักก็เครื่อง 3,000 ไปจบ
เออ
เอาฟังเสียงท่อดิ
อืม
จริงๆนะ เดิมหมดครับ เดิมหมด ตัวนี้เรียกว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาว
สวยกิบ ครับ
รับเงินสดก็ฟรีดาว
ก็ฟรีดาว
จัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เกินจัดได้เอาเงินไปสร้างตึกสร้างบ้าน
อืม
ซื้อเครื่องบินยังได้
โอ้โห ผมอยากได้เรือดำน้ำครับ ถ้าลุงตู้ไม่อยู่แล้วเขาจะขายเรือดำน้ำไหมครับ
ขายอะไรยังซ่อมไม่เสร็จเลย ซื้อมายังไม่ได้ขับยังซ่อมไม่เสร็จยังซ่อมอยู่
ก็ เอาใส่ว่าซื้อมือหนึ่งมาเป็นอย่างก็ได้สอบอยู่เลย
เอา ยังใส่งานไม่ได้อยู่เนาะ ซื้อเศษเหล็กมาเนาะ <laughs> ว่าไปอีกเดี๋ยวเอาฟ้องไปอีก เศร้าเศร้า เอา รอบคันเลยครับพี่น้อง นะกับค่างวด 6,000 พอวัยรุ่น
อือหือ
3.0 แคปบรรทุกของหนักแต่ว่าแดกน้ำมันนะวัยรุ่น
ครับ
ตัวตึงแดกน้ำมัน ถึงกับขั้นต้องขายรถถึงกับขั้นต้องขายบ้าน
อ่า
ถึงกับขั้นต้องขายที่ดิน
ขายทีหน้า
นะขายที่นาขายยันเมียขายยันพ่อขายยันแม่เพื่อมาเติมน้ำมันโอ้ถ้าขายเพื่อขนาดนั้นขอยเปล่าแล้วกันไป
รถ
รถขูดรีด
เออ
รถขูดรีด นะสดกอกๆเลยไอ้ถ้าสดขนาดนั้นถังน้ำมันมันรั่วหรือยังไง
<laughs> โอ้ย
มันก็เกินไป
ครับ
3,000หน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงไม่เคยถอดเลยนะ กินครับพี่น้องรุ่นนี้กินน้ำมันแต่ว่าไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่
อ่า
นี่เข้าใจใหม่ไม่ได้กินขนาดกินบ้านกินเมือง
อืม ครับ
กินหินกินทรายขนาดนั้น
เฮ้ยจะพูดถึงใครเนี่ย
<laughs> กินบ้านกินเมืองกินหินกินทรายกินรถไฟกินเครื่องบิน
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> มันก็กินกับเครื่อง 1,900 แล้วแต่มันก็บรรทุกของเราได้เยอะกว่านะอ้าวจบ0 บาทฟรีดาวฟรีจองปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่2ผ่อน 10,000 นะวิธีการจองครับกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไป ไวรุ่นแก้ว ตัวตึงแดกน้ำมัน 3.0 บรรทุกของหนักสบายนะวรุณฟรีดาวกับค่างวด 6,000 เอาคันนี้ไปเหลือเงินกลับด้วย
ทำไมอ่ะ
จัดได้เยอะไง